ท่านผู้ฟังครับ นายกรัฐมนตรีโมดีของอินเดียแสดงความเป็นผู้นำอีกครั้งหนึ่ง ประกาศกร้าวพร้อมโจมตีกลุ่ม ก่อการร้ายที่จะมาทำลายหรือว่าทำความเสียหายให้กับประชาชนชาวอินเดียอีกครั้งหนึ่ง โดยเฉพาะพื้นที่ในแคว้นไครเมีย หลังจากที่เขาเดินทางไปให้กำลังใจกำลังทหารที่อยู่ประจำการที่ฐานทัพอากัมปู ในรัฐปัญจาบพื้นที่แคว้นไครเมีย ซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ความขัดแย้ง เพื่อแสดงความเป็นผู้นำนี่แหละครับท่ามกลางเครื่องบินมิก 29 และระบบป้องกันภัยอากาศ S-400 ที่ยังตั้งตระหง่านอยู่ หลังจากมีข่าวจากทางสื่อของปากีสถานนะครับว่า JF-17 บินไปทำลายไปโจมตีระบบป้องกันภัยอากาศ S-400 รวมถึงความเคลื่อนไหวระบบป้องกันภัยอากาศ ล่าสุดนี่แหละครับมีรายงานนะครับว่ารัสเซียเสนอให้อินเดียสร้างระบบป้องกันภัยอากาศ S-500 ร่วมกัน เพื่อปกป้องพื้นที่อินเดีย